สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดในราศีเมถุนประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรนะครับหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียดของ ไลน์ ไอ ดี ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีเมถุนประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะครับก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ผู้ที่จะดูดวงแบบราศีหรือไม่ก็คือผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีก็สามารถที่จะดูในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุนั้นเป็นช่องที่ใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวของท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงของท่านในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น มีไพ่อยู่สองใบก็คือไพ่เดอะมูนแล้วก็ไพ่แปดดาบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าในช่วงนี้ท่านกำลังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวก็ตามแต่ในช่วงนี้ทำให้ท่านนั้นมีความเครียดเกิดขึ้นในตัวค่อนข้างมากนะครับผม บางครั้งบางคราวเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากอยู่แล้วนะครับจึงจะทำให้เรานั้นเกิดความเครียดต่างๆตามมาบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเกิดความวิตกกังวลเลยนะครับ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้นี่ถือว่าโชคไม่ค่อยดีนักนะฮะดวงตกที่นั่งเคราะห์นั่นเองนะครับมีเรื่องไม่ค่อยดีบางทีบางท่านนี่ครับขับรถอยู่ดีๆก็โดนเฉี่ยวชนหรือว่ามีคนมาชนจนได้ เกิดคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลมีการทะเลาะวิวาทบาดหมางใจกันค่อนข้างที่จะซวยว่างั้นเถอะนะครับจิตใจนี้ก็เกิดวิความวิตกกังวลคิดมากคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้นอนไม่ค่อยหลับด้วยนะครับบางท่านนั้นนะครับเป็นปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยนะฮะผู้ที่ได้ไพ่เดอะมูนนี่นะครับอาจจะไปเกี่ยวข้องกับอีกมิติหนึ่งก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าที่อยู่ที่อาศัยของท่านนั้นอาจจะไปตั้งอยู่ในใกล้กับป่าช้าใกล้กับสุสานเก่าอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะให้ท่านนั้นมีโอกาสก็คือเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางบ้างนะครับจุดธูปแล้วก็นำของเซ่นไหว้ต่างๆเลี้ยงบอกเจ้าที่เจ้าทางบ้างนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีขึ้นบางท่านนี่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับไพ่ใบแรกใบนี้หมายความว่า ถ้าเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยแล้วจะดีขึ้นนะครับผมนั่นหมายความว่าครอบครัวของท่านนั้นจะมีความสุขมากขึ้นบางทีนี่เรื่องแบบนี้อาจจะมีคนไม่เชื่ออยู่เยอะนะครับเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยที่ตั้งของบ้านเรือนอะไรพวกนี้นะครับไม่แน่เหมือนกันนะฮะคำโบราณมีหลายๆคำที่เขาบอกไว้ว่าเรื่องพวกนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นั่นเองนะครับถ้ามีโอกาสเปลี่ยนเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยเปลี่ยนไปอยู่ที่ใหม่นั้นจะดีขึ้นนะครับผมไพ่ใบแรกใบนี้หมายถึงว่าท่านมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยมีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหม่ไพ่ใบนี้บอกความหมายว่าท่านกำลังจะได้ขึ้นบ้านใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วคราวนี้เรื่องเกี่ยวกับงานบ้างล่ะเป็นยังไงกันบ้าง งานนั้นค่อนข้างที่จะนิ่งมานานพอสมควรนะครับผมการที่จะทำงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะเป็นลูกจ้างเขาก็ตามแต่นะครับท่านจะต้องใช้ความสามารถค่อนข้างมากเลยทีเดียวที่จะฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคในช่วงนี้ไปให้ได้นะครับบางทีนี่นะฮะไพ่ใบนี้แล้วก็ไพ่อีกหลายๆใบนั้นมันบอกถึงความสันโดษนั่นหมายความว่าในช่วงนี้บางท่านนั้นไม่มีโอกาสที่จะไปทำงานอย่างที่ทำงานนะครับเพราะว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นยังเป็นปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างมากดังนั้นเราทำงานอยู่ที่บ้านในการที่จะติดต่อสื่อสารกันนั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ในการทำงานเพื่อที่จะให้เจริญก้าวหน้าไปได้นั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าขนาดเล็กนั้นนะครับต้องประคับประคองตัวเองอย่างมากเพื่อที่จะให้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้ถามว่าจะผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้นะครับแต่ว่าท่านจะต้องใช้ความสามารถการบริหารจัดการอะไรที่มันพอที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆได้ท่านต้องดูนะครับแม้กระทั่งท่านเป็นที่เป็นลูกจ้างเองก็ตามแต่นี่นะฮะท่านก็ต้องมีการคิดระวางแผนจะทำยังไงให้บริษัทของท่านหน่วยงานของท่านนั้น ผ่านวิกฤตต่างๆเหล่านี้ไปได้ท่านจะต้องมีการแสดงความคิดเห็นต่างๆเพื่อให้งานของท่านนั้นสามารถที่จะเดินไปได้โดยที่จะต้องผ่านในช่วงอุปสรรคหรือว่าผ่านในช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการอาศัยความรู้ความสามารถของตัวท่านค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเรื่องงานก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเครียดด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเรื่องเงินล่ะนะครับไพ่เงินนะฮะในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องเงินนั้นท่านอาจจะมีโชคจากคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับหรือท่านอาจจะมีเรื่องสบายใจนะครับกับบุตรหลานของท่านนั้นจะกลับมาเป็นเด็กดีนะฮะถ้าเมื่อก่อนเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างเกเรไม่สนใจในเรื่องราวของการเรียนแต่ว่าต่อไปนี้เขาจะมีความตั้งใจในการเรียนมากขึ้นหรือบางท่านนั้นมีบุตรที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ส่งเสริมเขาไปนะฮะให้เขาเรียนในสิ่งที่เขารักในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ลูกของท่านนั้นจะเป็นคนดีนะครับช่วยท่านได้มากเลยทีเดียวนะฮะอย่างน้อยๆก็คือเราก็ไม่ไปกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนของลูกหรือว่าการใช้ชีวิตของลูกเท่าใดนักให้เรามีเวลาที่จะไปมุ่งมั่นกับเรื่องของการงานในเรื่องราวของการเงินมากกว่านะครับดังนั้นการเงินการงานในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างที่จะใช้ความสามารถของท่านอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นในช่วงนี้ไปให้ได้แต่หลายๆท่านนะครับมีครอบครัวอบอุ่นนะฮะมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวในวิกฤตนั้นย่อมมีโอกาสนะครับในช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนไม่ได้ก็ได้มีโอกาสอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ลูกอย่างอบอุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเรื่องอาหารการกินนั้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะชาวราศีเมถุนที่มีครอบครัวอบอุ่นอยู่แล้วนี่นะครับเรื่องอาหารการกินนั้นอย่างที่ผมว่านะฮะเมื่อสมาชิกในครอบครัวอยู่ด้วยกันก็ทำอาหารการกินปาร์ตี้กันบ่อยนะครับมีแต่ที่จะน้ำหนักขึ้นค่อนข้างเยอะให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับชาวราศีเมถุน ส่วนเรื่องของความรักนั้นนะครับส่วนมากแล้วชาวราศีเมถุนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้วนะฮะไพ่ใบนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าครอบครัวอบอุ่นแล้วก็ได้ภรรยาที่ดีนะครับดูแลครอบครัวดีนะครับสามีไปไหนมาไหนนี่ไม่ซักไม่ไซนะครับมีแต่เรื่องดีๆมีรอยยิ้มนะครับแล้วก็หาของอร่อยๆมาให้ทานครอบครัวก็เลยมีความสุขนะครับเพราะว่าท่านได้แม่ศรีเรือนที่ดีประจำครอบครัวนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้หมายความว่าผู้ที่โสดมานานนี่นะฮะมีโอกาสแล้วนะครับไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกันมีโอกาสที่ท่านจะได้เจอคู่แท้คู่แท้ตรงนี้อาจจะมาในลักษณะของการเป็นมิตรที่ดีก่อนนะครับปรึกษากันได้คุยกันได้ทุกเรื่องจนพัฒนาไปเป็นคู่รักเหมาะสมกันอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าต่างคนนั้นก็คือต่างมีความเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรู้ในด้านของการศึกษาแม้กระทั่งเรื่องของฐานะนี่นะครับถือว่าเหมาะสมกันมากๆท่านมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้ หลายๆคนนะครับผมไพ่ใบนี้หมายถึงว่าท่านมีโอกาสที่จะได้คู่ที่มีอายุที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับบางทีบางท่านนี่นะฮะอาจจะได้คู่ที่มีอายุมากกว่า ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีบวกๆก็ได้บางท่านก็อาจจะมีแฟนนะครับผมที่อายุน้อยกว่ามากๆเลยนะฮะห้าปี เจ็ด ปี สิบ ลงไปอีกก็มีนะครับผม แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้จะได้พบกับเพื่อนเก่าๆนะครับที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอาจจะกลับมาพบกันอีกนะครับหรือไม่บางทีนะฮะหลายๆท่านนะครับที่เจอปัญหาความรักคือแยกกันอยู่นะครับคุยกันไม่รู้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ จะกลับมาคืนดีกันนะฮะในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่พึงระวังนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก็คือไพ่เดอะเดวิลนี้นะครับ ให้ระวังเรื่องของรักสามเศร้าจะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนี่อาจจะไขว้เขวนะครับเป๋ไปก็ได้นะฮะแล้วก็ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงท่านอาจจะลุ่มหลงในเรื่องราวของกิเลสตัณหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมและก็ยังหมายถึงว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคนที่เข้ามาในชีวิตของท่านนั้นอาจจะมาหลอกมาโกงเราได้นะครับดังนั้นต้องมีสตินะฮะอยู่เสมอในการที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยกับเรานั้นต้องสังเกตดูให้ดีว่าเขามีความจริงใจกับเราหรือไม่ไม่เช่นนั้นเราอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับถามว่าชาวราศีเมถุนมีโชคอะไรบ้างนะครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนั้น มีโชคตรงนี้นะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าท่านจะได้ของมีค่านะครับแก้วแหวนเงินทองของมีค่าต่างๆท่านจะได้มาอย่างฟลุกๆนะครับจะมีคนมามอบให้นะฮะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าเกิดขึ้นได้ในภาวะอย่างนี้แต่ว่าจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าคนที่เคยเป็นแฟนกันนี้นะครับผมมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันแล้วจะกลับมาคืนดีกันได้นะครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแฮปปี้ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับแล้วโลกเราจะน่าอยู่แล้วคู่ของเรานั้นก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอีกครั้งนะครับ นี่คือดวงของผู้ที่เกิดราศีเมถุนประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ